คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ เมื่อกี้นี้ผลการออกมาแล้วนะครับสามฮานอยเราประสบผลสำเร็จนะครับ ผมสรุปให้ไปแล้วในคลิปวิ่งล่างคลิปนี้เป็นวิ่งบนครับสูตรใหม่ เราเข้ามาสองตัวล่างสวยๆครับเจาะลึกกับฮานอยธรรมดา ออกมาแล้วแปดหกศูนย์หนึ่งแปดเนาะประชาสัมพันธ์หน่อย นี่ไม่ใช่นั่นนะครับเราก็ต้องให้กันดูบ้าง มีสูตรไหนเข้ามา การต่อประกาศแป๊บนึง อ้าวมาแล้ว เอาปิวอีกแล้วเปิดพัดลมครับประหยัดไฟ นี่ครับ แปดหกศูนย์หนึ่งแปดนะเลขแปดเราวิ่งเข้ามาเนาะ แล้วก็หนึ่งแปดนี่สองตัวล่างเราเข้ามาสวยงามแต่เลขบนเราเราเราไม่เข้าเราก็จะทำสูตรใหม่ให้ นะเรามีสองตัวล่างเข้าแล้วก็มีวิ่งล่างเข้า วิ่งล่างก็เข้านี่ครับนะประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์สรุปไปแล้วในคลิปวิ่งล่างนี่ตอนนี้เราคำนวณต่อเนื่องไปแล้วนะ เออคำนวณต่อเนื่องไปได้เลขเจ็ดกับเลขสี่วันพรุ่งนี้เก้ามิถุนายน นี่เจ็ดกับสี่เนาะเก้ามิถุนายนนะก็ลองพิจารณาดูเลขเจ็ดกับเลขสี่สามดาวนะวิ่งล่างนี่สามดาวฟ้าประทานพร นี่ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแปดห้าออกหนึ่งแปด แปดเข้าหน่วยล่าง สองดาวก็เป็นสามดาวนี่วิ่งล่างกับสองตัวล่างเราก็ประสบผลสำเร็จ ถ้านอกเหนือจากนั้น อาจารย์สรุปให้ไปเรียบร้อยแล้วนะเอาดูคร่าวๆก็ได้เมื่อกี้สรุปไปในคลิปวิ่งล่างไปแล้วนี่ เรามีฮานอยพิเศษนะสองตัวล่างเราเข้ามาสี่เก้าวางแนวไว้เลขวิ่งเข้ามาเลขเก้า หกสี่เก้าเรียบร้อย เสร็จแล้วฮานอยธรรมดานะหนึ่งแปดนี่เข้ามาแปดหนึ่งหนึ่งแปดวิ่งแปดเข้ามาไม่มีปัญหาฮานอยที่สองก็เข้า ฮานอยที่สามเป็นอย่างไร นี่ที่เด็ดเราอยู่ตรงนี้ วี ไอ พี สี่ศูนย์แปด สี่ห้านี่สี่ศูนย์แปด สี่ห้าวิ่งสี่เข้าอีกโอ้โหวิ่งเข้าหมดเลยสามนอยนะสี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์แปดนี่แปดศูนย์ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดเรียบร้อยสามตัวบนสองตัวล่างสี่ห้าตรงๆตัววงด้วยนี่สามฮานอยจบข่าวฮะวันนี้งั้นก็ขอหนึ่งแชร์เอาพูดเร็วไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้นี้ชุดเลขล่างอาจารย์พูดไปแล้วนะชุดวิ่งล่างอาจารย์สรุปไปแล้วนะ แต่กลัวจะเบื่อหน่ายเพราะว่าคงได้ดูคงคงเป็นเพื่อนสมาชิกกลุ่มเดียวกันนะเนาะ เออแต่อาจจะมีคนใหม่มาบ้างก็เลยอธิบายไปอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นสรุปผลผลงานถ้าอยากเข้าไปดูแนวที่วางไว้แผ่นสีเขียวเมื่อกี้นี้ก็เข้าไปที่ ไลน์ กลุ่มนะ KTV Channel ไลน์ ไอ ดี เราเนี่ย KTV Channel โอเคนะ วางไปทุกวันเอาละเรามาดูสูตรใหม่บ้าง วิ่งบนสูตรใหม่เอามา สูตรใหม่มาเจ็ดงวดสถิติ พรุ่งนี้เก้ามิถุนายนใช้สูตรยังไงครับหลักร้อยบวกหลักสิบ สิบหน่วยร้อยสิบ สิบหน่วยอ่ะสี่หลักร้อยสิบ สิบหน่วยบวกสองบวกสามคงที่ นี่คือสูตร สถิติเจ็ดงวดถูกต้องมาเรียบร้อยแล้วเจ็ดงวดงวดที่แปดเดี๋ยวคำนวณทีละขั้นให้ดู เอาไปดูสถิติก่อน นี่ผลการออกสามตัวบนสองตัวล่างนะทางซ้ายมือเนี่ยขวามือผลการคำนวณของสูตรนี้คำนวณเลขสองห้า วิ่งบนออกสองสองสองนี่มีเลขสองก็เข้าครบสามตัวบน ต่อมาศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็เข้าสองตัวบน เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เจ็ดเข้าสิบบน หก เก้า เก้า หนึ่ง สาม เก้าเข้าร้อยบน หก เก้า เก้า สอง สาม เก้าเข้าร้อยบนเก้าก็ออกดีนะ เก้า สองออกศูนย์ สาม เก้า เก้าเข้าหน่วยบน แล้วก็มางวดที่เย็นที่ผ่านมาเจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์เข้าหน่วยบน เจ็ดงวดสถิติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวด เอางวดที่แปดมาดู หลักร้อยเลขอะไรครับเลขแปด หลักสิบเลขอะไรเลขหกหลักสิบสองครั้งหกบวกหก หลักหน่วยเลขอะไรเลขศูนย์ แปดบวกหกบวกหกบวกศูนย์เป็นยี่สิบ เดินหน้าสองเป็นยี่สิบสองเอาเลขสอง สองบวกสามเป็นห้า สองกับห้า เรียบร้อยวิ่งบน เก้ามิยอหกสาม โอเคนะ นี่สถิติเจ็ดงวดสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยสี่หลักบวกกันบวกสองบวกสามคงที่ ได้เลขสองกับห้านี่นะแปดบวกหกบวกหกบวกศูนย์เป็นยี่สิบเดินหน้าสองเป็นยี่สิบสองได้เลขสอง สองบวกสามได้เลขห้า สองกับห้าพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปจับชุดกับ กระทบชนร้อยสูตรนะของสามตัวบน เราจะได้ชุดเน้นตอนนี้เราได้เลขวิ่งบนละสองกับห้า พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ครับเอาละ สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย